สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็มากันตรงตามเวลาช่วงบ่ายๆอย่างนี้ นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าวก็เป็นรายการที่ต่อจากข่าวทะลุไมค์เมื่อตอนเช้ามืด เช้ามืด ตี 5:30 เป็นต้นไปท่านก็ไปชมข่าวทะลุไมค์ได้ ซึ่ง ออกตรงเวลาทาง YouTube แห่งนี้ครับ เรียกว่ามีเรื่องที่น่าสนใจมาวิเคราะห์กันให้ฟังประจำ และโดยเฉพาะรายการบุญรวีตีข่าว ก็ เริ่มกำลังคึกคัก หลายท่านที่เข้ามาชมแล้วเป็นแฟนคลับแล้วก็ขอบพระคุณ ช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ช่วยกันแนะนำเพื่อนฝูงครับ เข้ามาชมได้โดยการกดติดตาม และก็กดกระดิ่ง ท่านจะไม่พลาดรายการบุญรวีตีข่าวซึ่งมีเรื่องสำคัญเอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน วันนี้ จะคุยเรื่องนี้ว่าเฮ้ยตกลงเนี่ย มันว่างงานกันมากหรือไง ว่างงานกันมากหรือไง รัฐบาลนี้ไม่มีอะไรทำหรือไง ถึงไปไล่จับฝรั่ง แล้วก็บอกว่าเป็นสายลับจากอเมริกา อย่างนั้นมันก็เกลื่อนกรุงเทพสิครับ แล้วก็ไล่เลิกวีซ่าบอกไล่กลับไปไล่กลับไป <laughs> รัฐบาลกลัวชาติตะวันตกไปกลัวเขาทำไมล่ะครับ ไม่เห็นต้องน่ากลัวอะไรเลย เราเป็นไทยก็ของไทยเราเราเป็นคนไทยเราเป็นชาติไทยเรามีศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทย ฝรั่งบางค่าเขามาเนี่ย เขามาเที่ยวบางคนเขาไม่มีลูกมีเมียอยู่ในนี้ ก็ไปกล่าวหาว่าเขาเป็น CIA และไอ้ที่เดินเกลื่อนไป ก็กำลังโดนครับ โดนไปชี้เอาว่าเฮ้ยไอ้นี่มึง CIA หรือเปล่าเฮ้ยนี่สายลับหรือเปล่า ก็เลยทำให้อาจารย์เดวิดสแตรกฟัตเนี่ย อาจารย์เดวิดเนี่ยอยู่เมืองไทยมานานมีเมียคนไทยมีลูกซึ่งเป็นลูกครึ่งเป็นลูกจากเมียที่เป็นเมียคนไทยออกมาโวยฮะหลังจากถูกยกเลิกวีซ่า เป็นเรื่องที่มีฮือฮามากเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นเรื่องที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันมากครับ สำหรับอาจารย์เดวิดสเตรกฟัต อาจารย์เดวิดเนี่ย อายุ 61 เป็นผู้อำนวยการศูนย์แลกเปลี่ยนการศึกษาระหว่างประเทศมหาลัยขอนแก่น ถูกทางการไทยระงับวีซ่าด้วยเหตุผลเพื่อความมั่นคงของชาติและความมั่นคงของสถาบันเบื้องสูงนั้น ล่าสุดอาจารย์เดวิดให้สัมภาษณ์กับสื่อ บอกว่าสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยถูกทางการระงับวีซ่าไม่ใช่เพราะคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ตามมาตรา 112 แต่ มันมีเรื่องกันขึ้นมาครับ มีเรื่องขึ้นมาหลังจากผมไปคุยกับคุณสนธิบ้าง และก็ได้มีโอกาสพบกับหมอวรงค์บ้าง แล้วก็ไปคุยกับองค์กรอะไรต่างๆก็กล่าวหาว่าผมเนี่ยเป็น CIA เป็น CIA ได้เงินจากองค์กรนู้นองค์กรนี้ ที่ได้มาจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งวัตถุประสงค์ขององค์กรแต่ละองค์กรเนี่ย เขาก็มีวัตถุประสงค์ของเขาในการช่วยประชาชนหลายองค์กรครับรับเงินจากต่างประเทศรับเงินจากมูลนิธิทั้งนั้น เอามาเคลื่อนไหวแต่การเคลื่อนไหวของแต่ละมูลนิธินั้น ไม่ใช่เคลื่อนไหวเพื่อทำลายชาติไม่ใช่เคลื่อนไหวเพื่อเอาความลับของชาติบ้านเมืองไป ให้ทางการสหรัฐอย่างเดียว มันเป็นองค์กรที่เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อย่างองค์กรของผมเนี่ยผมเป็นประธานองค์กร ตรวจสอบคุ้มครองผู้บริโภค ผมไม่เกี่ยวการเมือง องค์กรของผมทำการคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเดียว อย่างอื่นเราไม่เกี่ยวเรามีวัตถุประสงค์อย่างนี้ครับ แต่กระนั้นก็ดีเราก็ไม่ได้ action ไม่ได้เคลื่อนไหวมากมายและผมก็ไม่ได้รับเงินจากต่างประเทศมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้เพราะองค์กรเราเนี่ยมันไม่ได้ action มามากมาย แต่วิธีตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย เขาบอกมันมีปัญหา ถ้ามันมีปัญหาอย่างนี้ก็ชี้จับครับ ชี้จับ ซึ่ง มันก็เกิดความเดือดร้อนอย่างอาจารย์เดวิดเขาก็เดือดร้อนครับ เขาเดือดร้อนยังไงมีเมียเป็นคนไทย มีลูกก็เกิดจากเมียคนไทย แล้วถ้ายกเลิกวีซ่าให้เขากลับไปอเมริกาแล้วลูกแล้วเมียล่ะครับ จะไปอยู่ที่ไหนก็พลัดพรากเหมือนกับนกกับลูกนกพลัดพรากเขาไป เวลานี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวถึงขนาดมีการไปบุกไปสถานทูตสหรัฐอเมริกาอย่างข่าววันนี้ บุกไปสถานทูตสหรัฐอเมริกาครับ บอกว่าเมื่อวานเนี่ยที่หน้าสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยกลุ่มประชาชนคนไทยนำโดยนายพิชิตชัยมงคลนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขา ได้เข้ายื่นหนังสือถึงรัฐบาลสหรัฐอเมริกาผ่านเอกอัครราชทูตสหรัฐเรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐยุติความพยายามแทรกแซงและบ่อนทำลายความมั่นคงในประเทศไทย และทีมที่ปรึกษาฝ่ายการเมืองของสถานทูตออกมารับหนังสือโดยได้แถลงอ้างว่ามีข้อมูลข้อเท็จจริงมาทั้งภาพและภาพถ่ายภาพสดหลายเหตุการณ์ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่เอกอัครราชทูตหลายคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองของประเทศไทย แล้วก็หมายความว่ามีการแสดงพยายามทำลายความมั่นคงของชาติล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์โดยอ้างกระบวนการประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน จึงมาแสดงออกไม่ยอมรับและขอให้รัฐบาลสหรัฐยุติการกระทำดังกล่าว คือฟังเรื่องนี้เราต้องฟังด้วยความยุติธรรม เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเป็นมิตรประเทศกับประเทศไทย จะเกี่ยวข้องอย่างนั้นไหมเขาก็ชี้แจงออกมาแล้ว เขามีการเคยพบกับนักศึกษา กลุ่มเนี้ย ทูตคนเก่า โฆษกของสถานทูตคนเก่า แล้วเวลานี้เขาก็เลิกไปแล้วไม่ได้คุยอะไรกันแล้วเขาอ้างอย่างนี้นะครับไม่ใช่ผมพูด เพื่อยืนเคียงข้างสถานทูตสหรัฐไม่ใช่ เอาความจริงมาเล่าให้ฟังกัน จะเป็นการกระต่ายตื่นตูมหรือเปล่า เพราะ เหตุการณ์ที่มีการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนั้นมันยังไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าหมิ่นจริง ผมเองก็ไม่เอาด้วย เพราะสถาบันชาติพระมหาศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นสถาบันที่คนไทยเทิดทูนและกระผมก็เทิดทูน ถ้ามึงมาทำอย่างนี้ต่างชาติมาทำอย่างนี้ไม่มีใครเขาเอาด้วยผมก็ไม่เอาด้วย เหมือนกับกลุ่มการเมืองหลายกลุ่ม เป็นยังไงไปพาดพิงถึง พอเข้าไปตอนมีการเลือกตั้งเห็นไหมคะแนนตกไป เหมือนกันคนไทยยังรักสถาบันครับ แต่เรามองให้กันโอเค เจ้าหน้าที่เนี่ยปรามได้ดูได้ตรวจสอบได้ ตรวจสอบได้ดูได้ ก็เหมือนกับข่าวที่ออกมา ก็มาดูกันผมบอกว่าไอ้ที่ดูแล้วต้องตัดสินใจให้ดีมันกระเทือนความสัมพันธ์ และคนที่เขาไม่ได้เป็น CIA ไม่ได้เป็นสายลับที่เอาความลับอะไรต่างๆ คือพวกนี้มันไม่ใช่จะเอาความลับอะไรไปได้ทั้งหมดหรอกครับ เพราะว่าเวลานี้ ประเทศเราล้อมด้วยโลก อะไรที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยทั่วโลกเขารู้หมด อย่างผมนั่งพูดจอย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 อยู่เนี่ย คนทั่วโลกที่เป็นแฟนคลับชมรายการผมเยอะ เขารับรู้พร้อมกันกับที่ผมพูด เขารับรู้กันได้หมดเรื่องที่เกิดในเมืองไทยจะเป็นเรื่องลึกเรื่องลับเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขารับรู้แต่จะจริงไม่จริงอีกเรื่องนึง แต่การรับรู้ของต่างชาติต้องเป็นการรับรู้ให้มันถูกต้อง ไม่ใช่เอาการรับรู้ที่เลอะเทอะการรับรู้ที่เป็นข่าวปลอมไปรายงาน รัฐบาลของสหรัฐอเมริกา รัฐบาลเขาก็มีเจ้าหน้าที่หลายสาฝ่าย มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายข้อมูลเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอะไรต่ออะไรเยอะ คือเขาไม่ได้ฟัง CIA อย่างเดียวไม่ได้ฟังจุดนี้อย่างเดียวไม่ฟังจุดนั้นเขาต้องฟังหลายฝ่ายเท่าที่ผมทราบ ผมถึงบอกเอางี้เอาเวลามาปราบโควิดก่อนไม่ดีเหรอ เอาเวลามาปราบโควิดเวลานี้เดือดร้อนอย่างหนักนั่นก็คือสงครามเชื้อโรค เรากำลังเกิดสงครามเชื้อโรค ไม่ใช่สงครามที่เกิดจาก สหรัฐอเมริกาหรือว่าต่างชาติจะเข้ามาโจมตีเรามันยังไม่ถึงขั้นนั้น ไม่ใช่เกิดสงครามกลางเมืองที่สหรัฐจะเข้ามาแทรกแซงเวลานี้มันยังไม่มีการแทรกแซงประเทศไทยครับ ไม่มีการแทรกแซงประเทศไทยผมพูดถึงประเทศไม่ใช่พูดถึงรัฐบาล รัฐบาลประยุทธ์ไม่ใช่ประเทศ ประยุทธ์เป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล มาแล้วก็ต้องไป แต่ความมั่นคงของประเทศไม่ใช่ความมั่นคงของคุณประยุทธ์ ความมั่นคงของรัฐบาลอีกเรื่องนึง จะอยู่จะไปแล้วแต่ประชาชนแล้วแต่คุณประยุทธ์จะอยู่ไหมหรือไม่ไหวแล้วจะถอยนั่นเรื่องคุณประยุทธ์ แต่เรื่องความมั่นคงของประเทศเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน ที่จะต้องหวงแหนสร้างความมั่นคงของประเทศคือชาติ ความมั่นคงของศาสนาและความมั่นคงของสถาบันองค์พระมหากษัตริย์ อันนี้เป็นหน้าที่ของคนไทย ทุกคนเข้าใจอย่างนี้ จะมีส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละครับที่เข้ามาชิงชังสถาบัน แต่นั่นก็เป็นเรื่องของกฎหมายก็ไปว่ากัน ทีนี้ เรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง มันเป็นเรื่องสงครามเชื้อโรคซึ่งมันมาแล้วและมาจริงๆไอ้สายพันธุ์อังกฤษ ตอนนี้มันระบาดหนักมีตายกันแทบทุกวัน มันเป็นสายพันธุ์ ที่ในอังกฤษเนี่ยตายกันแสนกว่า ตายกันแสนกว่าครับ ซึ่งมันหนักหนาสาหัสและรุนแรงกว่าเดิม ออกจากบ้าน ก็ต้องระวังกัน หลีกเลี่ยงที่จะไปเจอคนเยอะๆไม่ไปก็งดไปเลย นะใส่หน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างไม่ใช่ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้น นะแต่ทำให้มันเป็นปกติเป็น new normal คือทำมันนี่คือกติกาใหม่ของสังคมมันต้องเป็นอย่างนี้ อย่าไปเบื่ออยู่บ้านออกไปมันเสี่ยง อยู่บ้านสบายกว่าโรงพยาบาลสนาม สบายกว่าในห้องแอร์ที่คุณอยู่ใน ICU และไม่ต้องไปต่อคิวขอเครื่องช่วยหายใจ แล้วมันก็จะผ่านไปด้วยดี ไม่มีอะไรที่อยู่กับเราได้ตลอดไปหรอกครับท่านทั้งหลาย แต่เราต้องช่วยกันให้มันผ่านไปให้เร็วที่สุดเร็วที่สุดเร็วที่สุดอย่าให้มีสถิติการเสียชีวิตเพิ่มขึ้น แต่ละวัน 11 โมงกว่าเห็นเขาแถลงผมก็นั่งเฝ้าด้วยใจระทึกทุกวัน เราจะหันไป พึ่งวัคซีนตอนนี้ ก็ว้าเหววิโวกวิเหวเหวมันจะมายังไงล่ะครับ มันจะมาเมื่อไหร่สหรัฐอเมริกาก็เลิกใช้แล้วที่หวังว่าจะเอาแอสตราเซเนกามา ในยุโรปสหภาพยุโรปก็เลิกใช้แคนาดาก็เลิกใช้เดนมาร์กก็ หยุดใช้ถาวรแล้ว ส่วนไอ้ยี่ห้อจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอเมริกาเขาก็สั่งหยุดแล้วที่เห็นเราว่าเราบอกกันดีที่สุด ชิโนแวคของจีนเนี่ย ประสิทธิภาพก็ต่ำแล้วก็ไม่ยอมเปิดเผยด้วยว่าไปทดลองเฟส 3แล้วว่าไง ตอนนี้เขาก็เร่งศึกษาอยู่ เร่งศึกษาตัวใหม่ แสดงว่าที่อีออกมาขายเนี่ย มันไม่ดีอย่างที่คุยมันไม่ดีจริงแต่เขาก็บอกนะครับ ว่าของเขามันได้ 60% แต่ฉีดแล้วบางคนก็มีผลข้างเคียงอย่างที่ผมอ่าน ผมจึงบอกต้องเอาข่าวจริงมาพูดอย่าเอาข่าวลวงมาพูด ข่าวลวงออกมาไม่ได้ในระยะนี้เราทำสงครามเชื้อโรค อย่าเอาข่าวลวงมาโจมตีรัฐบาลเอาข่าวที่มันเกิดจากสบคและเอาข่าวที่เกิดจากคุณหมอ คุณหมอแถลง บางคนฉีดไปอย่างระยองเขาบอกฉีดไปอัมพฤกษ์อัมพาตแดกหรืออะไรก็แล้วแต่ นะ นี่หมอบอก โรงพยาบาลศรีราชาก็บอกมันมีบางคนเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทุกคน บางคนที่มีโรคประจำตัว แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในภาพรวมเนี่ยที่ผมออกมาบอกกับท่านทั้งหลาย ประเทศไทยยังฉีดไม่ถึง 1% อย่างที่เรารู้กัน ไม่ถึง 1% ของประชากรทั้งประเทศฉีดไปบางคนส่วนน้อยครับที่ไปเสี่ยงกับ ลิ่มเลือดอุดตันแต่ถ้าไปตันในที่สำคัญมันก็ตายไปเลย สำคัญคือพึ่งตัวเอง พึ่งตัวเองดีที่สุดทางออกที่ดีที่สุด ที่จะต้องทำในตอนนี้ ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ เรียกว่า มันเป็นช่วงที่น่ากลัวครับ อยู่กับบ้านเดี๋ยวรัฐบาลเขาแจกนะฟังดูแล้วรัฐบาลเขาแจก เขาเตรียมไว้แล้ว มีการประชุมครม.กันเมื่อวันก่อน ประชุมกันแล้วแล้วก็เตรียมที่จะแจกเงิน นะเตรียมที่จะแจกเงินเขาบอกว่า ทั้งหมดเนี่ย36 ล้านคน จะให้คนละ 7,000 บาท นะไม่เกินมิถุนา ไม่เกิน30อีก2 เดือนแล้ววันนี้เอาอะไรกินวะเนี่ย เอาอะไรกินวะเนี่ย หลายจังหวัด ปิดจังหวัดแล้วครับใครเข้าไปต้องกักตัวใครเข้าไปก็กักตัวคนก็ไม่กล้าออกไอ้ 30-40 จังหวัดที่ประกาศมา ไม่กล้าออก เพราะว่ามันติดง่ายมันติดง่ายกว่า ไอ้ติดง่ายกว่าไอ้ครั้งแรกครั้งที่1กับครั้งที่2โควิดครั้งที่1นั่นมันสายพันธุ์จีนครั้งที่2ก็ปลายเดือนธันวา ยังไม่ทันถึงเดือนเลยแม่งมกรามันมาแล้วครั้งที่3แล้วมันติดจากใครพี่น้องทั้งหลายก็สวดกันพึมทั้งประเทศ ก็มาจากซอยทองหล่อจากผับจากเล้านักท่องเที่ยวดาราไปเที่ยวกันนักวิชาการแล้วก็นักการเมืองทั้งหลายแม่งไปเที่ยวกันแล้วก็ติดเป็นข่าวขายหน้าขายตากันไปทั่ว รัฐบาลไม่เคยออกมายอมรับ ไม่เคยออกมาขอโทษมาขอโทษพี่น้องประชาชนเถอะครับ ขอโทษครับที่มันเป็นอย่างนี้ที่ทำให้พี่น้องประชาชนต้องลำบากอีกแล้วแต่รัฐบาลพยายามจะช่วยเหลือขอโทษสิครับ การเป็นรัฐบาลเป็นนักการเมืองเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ไม่ใช่มันนั่งขี่บนหัวประชาชน คุณต้องนั่งอยู่ในหัวใจประชาชนนี่คือนักการเมืองที่ดี พลเอกประยุทธ์ต้องมา ขอโทษประชาชนสิครับ ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยตายทุกวันตายทุกวันเวลานี้กระเดวกระเดวอันตรายถึง 200-300 คนตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ นอนอยู่ในโรงพยาบาลนี่ก็ 20,000 ร่วม 20,000 ใช่ไหม ที่อันตรายที่สุดเฝ้าระวังเนี่ยผมดูจากข่าวเฝ้าระวังใน 6-7 แสนคน ถ้ามันเป็นแบบอังกฤษที่ตายกว่าแสนคนเนี่ย มันดูไม่จืดแล้วโอ้โหเฮเลยแล้วเราจะทำกันยังไงผมเป็นห่วงครับ ฉะนั้นสิ่งที่เอามาพูดมาบอกรัฐบาลนี่เอาความจริงมาพูดเอาความเป็นห่วงมาและให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่ออกมาด่าออกมาว่าออกมาตำหนิอย่างเดียว อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่กำลังใจท่านเป็นนายกท่านเป็นรัฐบาลท่านยังไม่จากไปยังไม่เป็นลมตายไปยังอยู่ในอำนาจยังหวงแหนอยู่ในอำนาจนะท่านบอกแล้วไม่เป็นถึงตายหรอกเอาก็พยายามใครเขาขอเสนออะไรก็ต้องช่วย ก็ต้องช่วยหรือต้องทำต้องหาทางเลือกที่ดีอย่าไปคิดว่าเฮ้ยไอ้นี่พวกกูไอ้นี่กูเกลียดกูไม่เอามึงมึงเสนออะไรกูไม่เอามึงเหมือนกับเมื่อวานเนี่ย ดร.โทนี่แมวทักษิณ นะ โทนี่แมวทักษิณเสนอรัฐบาลไทยให้ทดลองการใช้ตรวจ DNA เชื้อไวรัส มันมีเครื่องมือตรวจที่รัฐที่อังกฤษซื้อไปใช้ อันนี้เป็นของ โทนี่แมวครับของดร.ทักษิณชินวัตร เขาออกมาพูดในคลับเฮาส์ เขาบอกว่า กำลังเสนอกระทรวงสาธารณสุขให้พิจารณาทดลองใช้ชุดตรวจโดยใช้สารคัดหลั่งและเครื่องตรวจ DNA ในการตรวจหาเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่รัฐบาลอังกฤษซื้อบริษัทของเขาไปใช้ ทักษิณว่าไงทักษิณพูดจากดูไบครับ ทักษิณพูดจากดูไบบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าพูดผ่านแอป Clubhouse เมื่อวานนี้ว่าคณะทำงานของเขาอยู่ระหว่างการประสานงานส่งชุดทดลองอันเนี้ยให้อย.ของไทยตรวจสอบเพราะเป็นเครื่องมือแพทย์ ขณะเดียวกันก็ยื่นขอจดทะเบียนไปที่อย.ของอเมริกาคือ FDA กำลังเตรียมการเข้าตรวจสอบก่อนว่าพอใจไหม เอาเครื่องอ่านมา10ตัว นะแล้วก็ เอาเครื่องคาร์ทริชเขาเรียกคาร์ทริชนะครับ มา100ตัว กำลังเตรียมนำเข้ามาตรวจสอบ ว่าพอใจไหม แล้วก็มาทดลองควบคู่กับ PCR Lab เพื่อให้อย.เห็นว่าไอ้สิ่งที่มันได้ผลเนี่ย 100% ทักษิณบอกว่านั่งดูอยู่ว่ารัฐบาลจะเอาไง ทักษิณบอกมูลนิธิไทยคม จะบริจาคยังไงค่อยว่ากันอีกที นะอันนี้คือการตอบคำถามของทักษิณต่อสำนักข่าว BBC ไทยในการให้สัมภาษณ์พิเศษ BBC ไทยที่กรุงลอนดอนเมื่อปีที่แล้ว ทักษิณก็เป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองในต่างแดนก็บอกแน่นอนผมยินดีที่จะให้เครื่องมือนี้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณสุขของไทยไปช่วยตรวจคนไทยหาเชื้อไอ้โควิดเนี่ย ในขณะที่เครื่องมือ เครื่องนี้ มันก็ marking หรือเครื่องหมายรับรองสุขภาพและปลอดภัยจากอังกฤษแล้วคืออังกฤษเขารับรองแล้ว ทักษิณบอกโอ้โหวันนี้ทำตัวลำบากเพราะผมเป็นคนไทยที่เขาไม่ให้เป็นคนไทย อังกฤษรับมือโควิดเนี่ยสั่งซื้อไอ้เครื่องมืออันเนี้ย คือสั่งซื้อทักษิณไปเยอะครับ ผลการศึกษาเนี่ยเขาพบว่ามันตรวจได้แน่มีผลดีในการตรวจในห้องแลบ มีผลดีทางการตรวจมีผลดีเท่ากับที่ตรวจในห้องแลบทุกวันนี้เราเข้าห้องแลบใช่ไหม แต่ถ้าเอาไว้เครื่องมืออันนี้มันก็ได้ผลพอๆกันนี่ทักษิณเขายืนยัน ทักษิณเขายืนยัน ฉะนั้น รัฐบาลตู่จะใช้ไหม จะกล้าใช้ไหมหรือรังเกียจทักษิณ ผมว่าเวลานี้มันเป็นสงครามใหญ่นะครับ เราจะไปเลือกเขาเลือกเราเลือกอะไรคงไม่ได้ครับท่านนายก อย่าไปอิจฉาริษยาว่าเฮ้ยทักษิณจะได้ตังค์เฮ้ยไอ้นี่เสนอมาเพื่อเอาคะแนนเสียงจากประชาชนอย่าไปคิดอย่างนั้นอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเอาให้หมดครับ ท่านนายกท่านเอาให้หมด เห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่มันใช้ได้เพราะอังกฤษเขาใช้นี่ พออังกฤษเขาใช้ท่านเอามาใช้ ซื้อมาใช้ก็ไม่เห็นมันแปลกอะไร ใครจะทัวร์จะลงใครจะด่ายังไง มันไม่รักชาติบ้านเมืองให้มันด่าไป มาให้มันด่าไป แต่กูซื้อมาเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์กับประชาชนคนก็จะปรบมือให้ ฉะนั้นอย่าไปเลือกเขาเลือกเราในอดีตจะเป็นยังไงแล้วแต่วันนี้เฮ้ยเว้ยมันเกิดสงครามเชื้อโรค ไม่ใช่สงครามโลกสงครามเชื้อโรคคือไอ้โควิดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วโควิด -19 และรอบนี้มันเป็นการระบาดรอบพิเศษครับ มันเป็นระบาดรอบพิเศษเป็นรอบที่ใหญ่หลวงนักเป็นรอบที่มันฆ่าชีวิตคนในอังกฤษถึง 120,000 กว่าคน และกำลังมาฆ่าชีวิตคนไทยยังไม่รู้จำนวนเท่าไหร่แต่มันตายขึ้นทุกวันทุกวันผมก็มีความเป็นห่วง มีความเป็นห่วง ฉะนั้น ขอร้องท่านทั้งหลายที่ทำรายการ YouTube เหมือนกับผมอย่าเอาข่าวเท็จมาพูดให้เอาเรื่องจริงๆมาพูดอย่างเงี้ยแล้วมานั่งคุยกัน อย่าเอาข่าวลวง ให้พี่น้องประชาชนตกใจ เอาเรื่องอย่างนี้แล้วมาช่วยกันคิดกัน และมาช่วยกันลุ้นให้รัฐบาลเนี่ยอย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ถ้ารัฐบาลรักประชาชนจริงเอามาพิจารณาครับ ถ้ามันใช้ได้พอๆกับห้องแลบสั่งมาเลย ไม่มีใครเขาด่าไม่มีทัวร์ลงไม่มีใครเขาต่อว่าท่านนายกหรอกครับ และเขาจะเห็นใจท่านนายกซะอีกว่าท่านเห็นกับประเทศชาติมากกว่าความรู้สึกส่วนตัวที่ท่านเกลียดทักษิณ ไอ้เกลียดก็มันเป็นสิทธิของท่านเป็นเหตุผลส่วนตัวแต่เรื่องของชาติบ้านเมืองท่านต้องยกเว้นอันนี้ นี่คือเรื่องราวที่มาเล่าให้ฟังในวันนี้ หลังจากผมคุยเรื่องสายลับอเมริกันเกลื่อนกรุงเทพ อย่าไปคิดอะไรมาก อย่าไปคิดอะไรว่าเขาจะเข้ามาเพื่อแซงชั่นประเทศไทย อย่าไปคิดไกลขนาดนั้น มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ เพราะหลายคนเข้ามาอย่างที่ผมเล่ามามีเมียคนไทยมีลูกไทยแล้วมันจะไล่เขากลับแล้วลูกเมียเขาทำไงและอีกหลายคนที่มาอยู่เมืองไทย พฤติกรรมของแต่ละคนนะเรียกมาเตือนก่อน นะส่งข่าวไปไหนดูสิข่าวนี้มันเป็นความลับบางคนก็เป็นผู้สื่อข่าวเขาก็รายงานข่าวเรื่องลับๆบางทีมันอยู่ในกองทัพมันอยู่ในหน่วยราชการนะจริงๆแล้วถ้าคนในหน่วยราชการไม่มาเปิดเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกครับ มันต้องดูคนในหน่วยราชการเราเอง ว่าข่าวนี้มันออกมายังไงเฮ้ยมันออกมานี่เฮ้อสงสัยไอ้นี่ออกมาพูด เราก็ไปปรามคนของเราไปลงโทษคนของเรา เพราะคนพวกนี้เป็นคนเก็บความลับ พูดอย่างนี้ด้วยความยุติธรรมด้วยความเป็นห่วงครับเรามาร่วมมือร่วมใจกันแก้ปัญหาเวลานี้มันไปไกลแล้วครับไอ้โรคพวกนี้ มันกำลังเอาชีวิตคนไทยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนน่าตกใจครับพี่น้องทั้งหลาย นี่คือรายการบุญรวีตีข่าวประจำวันนี้ขอบพระคุณจริงๆครับทุกท่านที่ติดตามรายการ กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ